สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้สายรูดนะคะของยี่กีสูตร2นะคะ สูตร2แล้วก็สูตรที่1ก็ให้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้สูตร2นะคะ เอาไปชนกันได้นะคะนะ เอาไปชนกันก็มัดแน่นๆตัวหนึ่งเลยนะคะนะถ้าแม่นทั้งสองตัวไม่มาด้วยกันมันก็จะเป็นวินกันนะคะ ก็จับวินกันได้นะคะ แต่ถ้ามันชนกันวันหนึ่งก็ไปดูนะคะ ว่าชนกันเนี่ยเลขชนนะคะ มันก็ต้องจัดเลยนะคะ สูตรที่2ค่ะ สูตรชนนะคะ เอาไปชนกัน สูตรที่1ก็สายรูดก็มีแล้วนะคะ ตัวนี้สูตรที่2เอาไปทำใส่กันนะคะ เวลาเล่นก็เล่นอย่างมีสตินะคะ เอามัดแน่นๆก่อนนะคะ รอดูมันเดินนะคะ รอดูหลุดแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปนะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ จัดทำเพื่อแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ เท่านั้นนะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะ แล้วก็เล่นอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันเองนะคะ ตัวนี้เราจะให้สายรูดเด่นๆเลย เอาไปเล่น เอาไปดูก่อน ก่อนจะเล่นลงมือเล่นดูสัก5รอบ 6รอบก่อนนะคะ ว่ามันเดินไหมนะคะ เอาหน่วยบนค่ะ หน่วยบนบวกด้วย 10ล่างนะคะ หน่วยบนบวกด้วย10ล่าง แล้วก็ได้เท่าไหร่ ได้ตัวอะไรอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นบนออก301นะคะ ล่างออก26นะคะ นี่คือหน่วยบนนะคะ1ตัวนี้10ล่าง2บวกกันเท่ากับ3นะคะ แล้วเราจะมาให้ตัว ก็เราก็มาดูนะคะ เราจะให้เลขไปนะคะนะ1เทียบ ถ้าได้1ก็มาเทียบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโฟกัสเข้าไปนิดนึงนะคะ1นะคะ1นี้4 2นะคะ ถ้าได้2ถ้าได้2 5 3ค่ะ ถ้าได้3 ถ้าได้3นี้ก็6 4ค่ะ ถ้าได้4นะคะ ถ้าได้4 7 5ค่ะ ถ้าได้5ค่ะ ถ้าได้5 8 6ค่ะ ถ้าได้6นะคะ บวกกันได้6 9 7ค่ะ บวกกันได้7บวกกันได้708ค่ะ บวกกันได้8 7 1นะคะ บวกกันได้9 7 6ค่ะ บวกกันได้0นะคะ บวกถ้าบวกได้10เนี่ยเอาเลข0นะคะ ถ้าได้10เอา0เอาข้างหลังนะคะเอาเลขข้างหลัง07ค่ะ ตัวนี้ตัวเทียบนะคะตัวนี้ตารางเทียบนะ อย่าให้นะคะ ตารางเทียบหวยนะคะ ตารางเทียบนะคะ นะ ก็อย่างนี้ตามนี้เลยเราได้3ใช่ไหมคะเราก็มาดู รอบหน้ามันออกนะคะ6กับ4นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะนะคะสายรูดนะคะ2ตัวสายรูดนะคะตัวนี้ ไม่ได้เลขเจาะนะคะนานๆจะมาที สายรูดนะคะ8กับ7 0กับ8 7กับ1 7กับ6 0กับ7มาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตามนี้นะคะสถิติคือมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ ยี่กีนะคะยี่กีรูดนะคะ รูด19ประตูนะคะ9ประตูค่ะ สูตร2นะคะ พอเข้าใจไหมคะพอเข้าใจนะคะตัวนี้ นะใครเล่นแล้วก็ว่าน่าจะเข้าใจนะคะ สายรูดนะคะ แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะสูตร2ค่ะ สูตร1ให้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรูดก็ดูไปนะคะว่าสูตรไหนมันเดินนะคะก็เอามาจับกันได้2สูตรนะคะ ตัวนี้สายรูดนะคะจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตร3ตัวแล้วเราให้คลิปต่อไปนะคะ สูตรวินนะคะ สูตรวินนะคะ สูตรวินบนค่ะสูตรวินบน แต่มันก็มาล่างได้เหมือนกันนะคะวินบนล่างนะ สูตรเราจะให้อีกสูตร3นะคะรอดูนะคะ รอติดตามสูตร3นะคะ รอติดตาม รอติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะ นะตัวนี้ขอให้เฮงเฮงซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้ดูเอาเป็นแนวทางนะคะ นะเล่นพอประมาณได้ค่าคุ้มค่าข้าวนะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ว่าเล่นจน นะ ไม่เอานะคะ เอาพอประมาณนะคะ ทุกๆคนนะรอดูติดตามสูตร3ค่ะสูตร3สูตร3ให้3ตัววินค่ะ นะ3ตัววินขอบคุณทุกคนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย หรือว่าจะเอาให้เลยคะ ไม่แน่นะ เราอาจจะให้เลยนะ จะยาวไปไหมคะ น่าจะยาวไปนะคะดูคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สูตรนี้เป็น หวยยี่กีสายรูดสูตรที่2นะคะ19ประตู รูด2ตัวเลยนะคะ หน่วยบนบวก10ล่าง ได้เท่าไหร่นะคะ อย่างได้13นะเราก็เอา3แล้วก็มาเทียบนะคะมาเทียบตัวนี้นะคะ เอามาเทียบนะคะ เอามาเทียบตัวนี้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 เทียบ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 แล้วก็เอาแค่ข้างหลังมันนะคะเอาเลขข้างหลัง นะคะอย่างตัวอย่างตัวนี้ค่ะ301อย่างเช่นมันออกนะคะ เราก็เอา1บวก2ค่ะเป็น3นะคะ1บวก2ก็เป็น3แล้วก็มาเทียบตัวนี้ค่ะ นะ ก็เอา6กับ4ไปรูดเลยนะคะ6กับ4รูดเลยนะคะตัวนี้ ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย